ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้มาหาน้าเอมนะคะ หาน้าเอมอยู่บ่อน้ำทิพย์นะคะน้าเอมมาปฏิบัติธรรมอยู่บ่อน้ำทิพย์เกือบเดือนแล้วนะคะ น้าเอมเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันนะคะเพิ่นก็จะเว้าความฝันให้ฟังนะคะ ที่จำได้เป็นเลขสองตัวเพื่อเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี นะคะ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้บอกเลขนะคะ เพิ่นเว้าความฝันให้ฟังนะคะ แล้วก็เว้าถึงความเป็นมาของบ่อน้ำทิพย์นะคะ นะคะบ่อน้ำทิพย์ มาจากบ่อแล้วเพิ่นก็ต่อสายทอมานี่นะคะ ตรงนี้ให้อาบนะคะ เพื่อแม่พี่น้องสายบุญอยากอาบนะคะ เป็นน้ำดื่มน้ำทิพย์นะคะ ผู้ใดบ่สบายก็เป็นหืดเป็นหอบเป็นทุกโรคนะคะ มาอธิษฐานมา เอ่อ บูชากับปู่นะคะ องค์ปู่องค์ย่านะคะ เขาก็นำไปดื่มเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลได้อค่ะนนทิยาก็นำไปดื่มนะคะ เอาขวดมา กรอกไปเทละสามขวดสี่ขวดนะคะนะคะ นะคะ น้าเอ็มเพิ่นว่าน้ำนี่มาจากคำชะโนดนะคะ นะคะ ไปฟังน้าเอ็มเว้านำกันนะคะ ว่าเลขสองตัวเป็นเลขตัวใดนะคะ น้าเอ็มสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนจ้าอืม
น้าเอ็มมาปฏิบัติธรรมอยู่นี่โดนแล้วบ่คะ
อ่าวันสิ้นเดือนเนี่ยครบยี่สิบห้าวัน
อ่า
ปณิธานตั้งเอาไว้หนึ่งเดือน จะมีการแถมอีกสิบวันเป็นสี่สิบ
จะจะอยู่ <laughs> จะอยู่ อืมจะอยู่สี่สิบมื้อ
อืม จ้าเพราะว่ามันจะมีงานบวงสรวงวันที่สิบหก
บ่คะอยู่อยู่บ่อน้ำทิพย์นี่บ่คะ
จ้า ใช่วัดบ่อน้ำทิพย์วันที่สิบหกบวงสรวง
อืมบวงสรวงมื้อเลขออกพอดี
จ้าอืม
สบายดีอยู่บ่คะน้าเอ็ม
สำบายดีจ้าฝันก็ดีนอนก็แซ่บ
อืม
บ่มีหยังกวนอืม
บ่คะ
จ้า คือว่าเราสงบใจสงบทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ดอกเพราะว่าเราอยู่บ้านน่ะมันมีความวุ่นวายหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ
อืมเราสิบ่เอาเรื่องธรรมะมาเว้าดอกเพราะว่าธรรมะเนี่ยบางเที่ยบางคนเข้าใจบางคนก็บ่เข้าใจเพราะมันละเอียดคือกัน
ค่ะค่ะ
อืม เอาแค่ว่าเรามาปฏิบัติแล้วเราดีเรามีความสุขอืม ก็ธรรมะล้วนๆหลายบางคนก็ขี้คร้านฟัง
อืม
<laughs> เอาเอาเนื้อๆไปก่อน
ค่ะ
อืม
แม่เพิ่นก็มาอยู่นำกันแต่เริ่มแรกเลยบ่คะ
แม่นจ้ะแม่ก็มาพร้อมกันอืม
แม่น่ะแม่น่ะ แล้วพ่ออยู่เรือนบ่ว่าหยังบ่คะ
พอจะว่าว่าเพิ่นมีแต่ไปไปมามามาเบิ่งว่าอยู่
มามาอยู่เพิ่นบ่
จ้ะมาเยี่ยมเบิ่งอยู่ว่าอยู่กินจั่งใด
อืม ค่ะ
อืม เพราะว่าเรามันอยู่นำป่านำดงเนี่ยมันเงียบบ่ล่ะยามมื้อคืนมันก็เป็นห่วง
ค่ะเนี่ย
อยู่บ้านบางเทื่อเราบ่มีหยังเฮ็ดบางเทื่อก็คิดไปเรื่อยเปื่อยคิดไปจักจักคิดอิหยังน่ะเนาะมันมีแนวให้คิดมันก็คิดเองบางเทื่ออยู่ซื่อมันก็คิดไปเอง
ค่ะ ค่ะ
อืม บ่ตั้งใจสิเฮ็ดหยังมันก็เฮ็ดน่ะมันก็ต้องมีแนวให้เรามาคิดแหละอืม
ค่ะ อยู่นี่สำบายบ่แม่นเป็นญ้อนอาบน้ำทิพย์บ่
มันก็สิมีบางส่วน
ค่ะ
ทั้งน้ำได้ดื่มพร้อม
ดื่มก็ดื่มน้ำทิพย์แม่นบ่คะ
น้ำดื่มรู้สึกว่าสุขภาพแข็งแรงดีขึ้นเดะ
ค่ะ
อ่ามันมันบ่ได้อ่อนแอบ่ได้ว่าซึมเศร้าเพราะว่าน้ำอยู่บ่อน้ำทิพย์เนี่ยมันก็ถือว่าโอเคมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ค่ะค่ะ
คือน้ำวัดน้ำวาอืมเพราะว่า
เอ่อน้าเอมตอนน้าเอมนั่งนั่งสมาธินี่น้าเอมช่วยอะอธิบายน้ำทิพย์บ่อน้ำทิพย์ตรงนี้ที่มาที่ไปมาจากตรงใดมาจากตรงใดค่ะ
ขออธิบายแบบ
เป็นรอยเชื่อมต่อมาจากตรงใดค่ะ
เอ่อขออธิบายด้วยความเข้าใจระยะสั้นๆเพราะว่าเราบ่ได้เข้าใจเยอะเพราะว่าที่มาที่ไปเป็นจั่งใดเพราะว่าคนให้ข้อมูลบางคนมันก็ให้บ่คือกัน
ค่ะ ค่ะ
ให้ชัดเจนกับบ่ให้บ่ชัดเจนคนรับฟังมันก็เลยปะตับปะต่อกันเอาแต่เวลามาเว้าเนี่ยมันอาจสิสั้นลง
ค่ะ ค่ะ
อืมเท่าที่เข้าใจว่าบ่อน้ำทิพย์น่ะอยู่ด้านหลังน่ะศาลาหลังนี้เพราะว่ามันได้เชื่อมต่อมาจากเมืองบาดาลอยู่
คำชะโนด
อ่าคำชะโนด
อื
มันจะเป็นมันเป็นท่อยาวมาฮอดหม้องนี้หม้องนี้เขาก็เอิ้นเป็นอีกในรูปแบบหนึ่งเป็นน้ำแร่
ม อืม ค่ะ
น้ำแร่ตรงนี้ผสมผสานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์ปู่ปู่ศรีสุโธอืมได้เพราะว่าที่วัดวัดบ่อน้ำทิพย์น่ะจัดไปสองแบบสองรูปแบบรูปแบบหนึ่งไว้ดื่มรูปแบบที่สองเอาไว้ให้อาบ
ค่ะ ค่ะ
อืมให้อาบเนี่ยร่างกายก็คือให้มันสะอาดภายนอก
ค่ะ
น้ำดื่มให้มันสะอาดภายใน
ค่ะ
เออได้ทั้งสองแบบ
คนที่กินนี่ก็บ่เป็นพิษเป็นภัยหยังเพิ่นตรวจแล้วแม่นบ่ค่ะ
อืม บ่จะ
เป็นเพิ่นตรวจ
เรียบร้อยแล้วจะมีการไอ้มาตรวจเรียบร้อยว่าคัดกรองอะไรผ่านหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะเป็นน้ำคล้ายๆน้ำแร่ทั่วๆไป
อืม แม่นจะเป็นเหมือนน้ำแร่ทั่วๆไปดื่มได้
แต่ว่าก็อยู่กับความเชื่อของคนแม่นบ่ค่ะก่อนกินก็อธิษฐานแม่นบ่
ถูกต้อง แม่นคันเฮาบ่อธิษฐานแต่ว่าเรามีความเชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์แค่นี้ก็พอ
ค่ะ ค่ะ
เราดื่มด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าเราศรัทธาจริงๆเราไม่ได้คิดว่าเป็นน้ำอย่างอื่นเราคิดว่าเป็นน้ำแร่น้ำบริสุทธิ์หรือเป็นน้ำขององค์ปู่แค่นั้นพอเราก็ดื่มไปเลยสิ่งต่างๆที่มันแฝงอยู่ข้างในมันอาจจะล้างให้มันล้างไม่หมดหรอก
ค่ะ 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 ค่ะ
อืมส่วนที่อาบน้ำมันก็ชำระร่างกายปกติแต่เพียงแต่ว่ามีอะไรบางอย่างที่ติดตัวเป็นรูปรูปนามบางอย่างที่ติดตัวเรามามันอาจจะแอบแฝงเกาะเรามาก็ได้พออาบน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปุ๊บมันอาจจะหลุดอันนี้ความเชื่อเด้อมันเป็นพิจารณาในการรับชมนำรับฟังนำเด้อ
ค่ะค่ะ
อืม ว่าอันนี้มันเป็นบางบางเคสเท่านั้นว่ามันจะหนักหรือจะเบาขึ้นอยู่กับกรรมวิบากกรรมที่สร้างกับเขามาติดตัวมาแล้วบางคนมันไม่ไม่หนักพออาบน้ำมันก็ปลิวมันก็หลุดออก
ค่ะค่ะ
อืมบางเคสมันก็ต้องติดตัวเหมือนเดิมเพราะกรรมหนัก
ค่ะ ค่ะ
กรรมระหว่างเขากับเราเคยสร้างอะไรมากันมาบ้างอืม
ค่ะบางคนเพิ่นบ่สบาย เป็นหืดเป็นหอบเป็น บ่หนักเกินไปมาดื่มน้ำทิพย์นี่ก็ดีขึ้นแม่นบ่คะ
ดีขึ้นแล้วจ้ะ
ถ้าเรามีความศรัทธาแม่นบ่คะ
โรคหยังก็ดี โรคทุกโรค ดื่มได้ แต่ไม่ได้ใช่ว่าจะหายขาด
ค่ะ
จ้ะมันเพียงแต่ว่าความสบายใจและความรู้สึกมันจะดีขึ้นหน่อยนึง
ค่ะค่ะ
นะหายขาดคงไม่ใช่แล้วแหละเออมันแล้วแต่ความสบายใจบางคนก็หายขาดเนาะบอกว่าได้
ค่ะ ค่ะค่ะ
เออมันขึ้นอยู่กับเคสแต่ละเคสที่เขาเอามาแชร์
ค่ะค่ะ
บางคนเขาว่าหายขาดเลยเป็นโรคมานั่นมานี่เขาก็มาแชร์ว่าเออจริงๆมันมีจริงๆศักดิ์สิทธิ์จริงๆกินแล้วหายอย่างเงี้ย
อืม ก็รู้ก็เป็นความรู้อีกแบบหนึ่งที่ว่าน้าเอมว่า น้ำนี่ ต่อมาจากเอ่อ คำชะโนดส่ำนี้ก็สำบายใจแล้วว่ามาจาก
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะมันมันมันเป็นคล้ายๆว่าเป็นเมืองที่เราไม่สามารถมันเป็นท่อยาวมาน่ะเราไม่เห็นหรอกตาเราน่ะ
ปู่ ค่ะ
เออมันจะเป็น เป็นเมืองทิพย์ เป็นเมืองทิพย์
เมืองทิพย์เมืองลับแลบ่คะ
ก็จะอันเดียวกันจ้ะ
ค่ะ
เมืองทิพย์ที่เขา อ่าเป็นเมืองลับแลหรือว่าเป็นเมืองเก่าที่เขา
ค่ะ
มนุษย์เราไม่ไม่สามารถที่จะมองเห็นอืม
ค่ะเข้าใจแล้ว
จ้า
อยากถามแนวทางเด้บัดนี้ <laughs> น้าเอมอยู่นี่น้าเอมได้แนวทางบ่ค่ะคือได้ยินข่าวว่าฝันอยู่
อ่า จ้า เออมันก็ฝันอยู่ดอกเอาเว้าความฝันเนาะเพราะว่า เรื่องฝันกับคนตเอาเอาแต่ของเดี๋ยวของมาจำศีลเฮาไปคำนวณหรือเว้าเลขบ่ได้แต่ว่าเฮาเว้าความฝันฝันหยังเฮาก็เว้าตามนั้นอาจสิมีเลขปน เลขคำว่าเลขอะมันอยู่ในความฝัน
ค่ะ
เอ่อพอดีเฮาก็เว้าเว้าตามนั้นอืมเฮาสิบ่ได้เป็นเน้นว่า
ค่ะ
เลขมีตัวนี้ตัวนี้แต่ว่าเฮาเว้าความฝันตัวนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
คันถามว่าความฝันรายละเอียดน่ะเอาง่ายๆคือมันหลายมื้อมาแล้วตั้งแต่มาจำศีลน่ะเรื่องราวมันก็จำบ่ได้ฮู้แต่ว่าผู้ชาย
ค่ะ
เป็นผู้ชายเฒ่า มาบอก
ค่ะ
อยู่นี่มันก็เป็นเมืองลับแลเนาะเป็นเมืองลับแลเมืองพญานาคเมืองบาดาลเก่ามันเชื่อมหากันอืมมันประตับประต่อกันซับซ้อนเป็นเมืองซับซ้อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝัน คืนแรกฝันอยู่แต่ว่า มือว่าเลขออกนะก็ลองฟังมือว่ามันติดตรงตะของเลยปรากฏว่าบ่เข้ากันเลย
ค่ะ
อ่าครั้งแรกที่ฝันได้เลขบ่เข้า
ค่ะ
อ่าปันนี้มามาขึ้นมาขึ้นนี่ วางได้สามมื้อเนาะ
คือของงวดนี้
แม่นของงวดนี้แหละอืม ฝันว่าผู้ชายมาบอกอืม ให้เอา จำข้างหน้าบ่ได้เพิ่นมาบอกสามตัวจำบ่ได้ว่ามันเป็นเลขเจ็ดหรือเลขสี่ จำแต่เลขสองตัวข้างหลังได้ว่า
จำได้แค่สองตัวท้าย
แม่นจำขึ้นใจได้ว่าเป็นห้าสอง แต่ว่า ภาพลางๆในความฝันน่ะมันเป็นคือจั่งเจ็ดห้าสอง
บ่ค่ะ
แม่น
คล้ายๆเจ็ดห้าสอง
แม่นจ้ะพอตื่นตอนตีสี่สะดุ้งนาฬิกาปลุก มันเป็นความรู้สึกก็เฮ็ดให้เราหลงหลงหลงลืมๆแหมแต่ว่าห้าสองนี่ชัดเจน
ค่ะ เป็นผู้ชายบ่ค่ะ
เป็นผู้ชายสูง สูงผอมเฒ่าอายุประมาณเจ็ดสิบกว่าปีเจ็ดสิบกว่าปีสิมามาบอกเลย
อืม
อืม แต่ว่ารอบที่ว่าร่องวังหันเนี่ยเลขออกวังหันเนี่ยเจ้าของนางเอาดอกนางเราก็บ่อยากไปบอกผู้ใดเพราะว่าร่องมันก็น่ามันสิตรงบ่เลขมันสิออกวังหันเลขมันออกหยังก็แปดเจ็ดสามเนาะ
ค่ะแปดเจ็ดสามเจ็ดสามบนเจ็ดสามล่าง
อืมเลขลังเลขเลขเลขนางน่ะมันได้ศูนย์ห้าสาม
อืมศูนย์ห้าสามมันออกเจ็ดสาม
อืม แม่นอยู่มัน
ถือแต่ตัวท้าย
จ้าถ้าอยู่เพิ่นบ่ได้มาอันให้เฮาไปบอกคนอื่นอาจจะมาลองใจเฮา
อืม แต่ว่างวดนี้เป็นผู้ชายมาบอก
เป็นผู้ชายจ้ะ
ผู้ชายมาบอกจำได้แต่หาสองแต่ว่าข้างหน้าเลื่อนล่างมันบ่ค่ะ
อืม แม่นจ้ะ
อาจจะเป็น
มันเป็นความรู้สึกว่าคุ้นๆนะคุ้นๆว่ามันเป็นเลขเจ็ดหรือเลขสี่
อืม
แต่พอมาตื่นขึ้นมาตีสี่นาฬิกาปลุกมาทบทวนเอ๊ะสี่กับเจ็ดมันเป็นจั่งใดน้อแต่ว่าเลขเจ็ดนี่ชัดความรู้สึกว่ามันชัดเองแต่ในความฝันมันเป็นเบลอๆ
ค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆหาสองเล่นบ่ค่ะ
แม่นห้าสองนี่โอเคเลยขึ้นใจเลยห้าสองอืมบ่ต้องคิดหลายเด้อว่ามาจำศีลแล้วอันบอกเลขคนที่จริงน่ะมันก็บ่เชิงว่าบอกเลขหรอกแต่ว่ามันเป็นความฝัน
อืม บอกความฝันให้ฟัง
แม่นความฝันตัวนี้มันมีเลขนำก็เลยจึงมามามาแชร์ความฝันให้ฟังว่ามันมีเลขตัวนี้เฮาบ่ได้ว่าเจ้าเลขซื้อเลขตัวนี้เด้อข้อยได้มาแต่หันได้มาแต่ผีผีมาบอกอันนี้บ่แม่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จำทำความเข้าใจมันใหม่
ค่ะนายเอมเว้าให้ฟังว่าเพิ่นฝัน
ว่า แม่นให้ฟังว่าฝันแบบนี้มาปฏิบัติแล้วบางเที่ยเขาก็สิว่าโอ้ได้เลขตัวใดน้อจั่งซี้
ค่ะ
มีผีมีหยังเอามามาบอกบ่จั่งซี้นะที่จริงเราก็บ่ได้
ค่ะ แต่ว่าผู้ชายนี่บ่แม่นคนแท้ๆแม่นบ่ค่ะ
บ่จ้ะบ่แม่นเราบ่เคยเห็นดอก
ค่ะเพิ่นมาบอกน้าน้าเอ็มจำได้แค่ห้าสองแต่ว่าข้างหน้าอาจจะเป็นเจ็ดแม่นบ่ค่ะ
เพิ่นอาจเป็นคนโบราณโบราณ จ้ะแม่น
แต่ว่าแน่ๆก็คือห้าสองเลย
จ้ะ
เพิ่นบ่ได้บอกว่าเป็นบนเป็นล่างแม่นบ่ค่ะ
บ่จ้ะเพิ่นมาแค่สามตัวแบบนั้นล่ะแต่เราจำแต่สองตัวชัด
อืม อืม
อืมลอง
เพิ่นบ่เพิ่นบ่บอกว่าบนว่าล่างบอกแต่ว่าห้าสอง
จ้ะ จ้ะ
เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็ไปเลยบ่น้าเอ็ม
จบพอดีตีสี่ตีสี่นาฬิกาปลุกจบพอดี
อืม อืม
จังว่ามีความสุขอยู่ว่าตื่นขึ้นมาแล้วบ่เคยเห็นพ่อใหญ่นี่แปลกๆเป็นคนโบราณโบราณดอก
อืม คนโบราณ
แม่นอืม
บอกเมื่อสามมื้อที่ผ่านมาเนี่ยแม่นบ่
แม่นจ้ะแม่นแต่จำบ่ได้ดอกเรื่องราวเป็นจั่งใด
อืม น้าเอ็มเพิ่นก็บ่ได้บอกเลขเด้อค่ะเพิ่นเว้าความฝันให้ฟังนะคะมีผู้ชายมาบอกอาจจะเป็นเจ็ดห้าสองแต่ว่าตัวหน้าเพิ่นจำบ่ได้นะคะแต่ว่านนทิยาลงให้ซื่อๆว่ามันเจ็ดห้าสองแต่ว่าน้าเอ็มว่าจำแม่นๆคือห้าสองนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่นบ่ได้บอกเลขแต่ว่าเพิ่นเว้าความฝันให้ฟังนะคะขอบคุณน้าเอ็มหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาฝากนะคะ
ลืม อืม จ้ะ จ้ะขอบคุณจ้ะจ้าสาธุจ้ะ
นะคะ
จะได้เรายังมารักษาตัว